สวัสดีครับ วันนี้พามาที่ สวนสละนะครับ นี่ก็กำลังออกงามเลยนะครับ สวนแห่งนี้อยู่ที่ อำเภอพรหมคีรี นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นะครับกำลังงามทั้งหมดหกไร่นะครับ กำลังออกเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ยังไม่สุกนะครับ ถ้าสุกนั้นจะเป็นสี แดงๆก็จะมีเครื่องหมายริบบิ้นไว้นะครับ สีฟ้าสีเหลืองสี ม่วง จะตัดเป็นชุดๆนะครับ ครับกำลังงามทีเดียวนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาชมนะครับ สวยงามมากทีเดียวครับ ช่วงระหว่างจะเดินทางไปที่พัทลุงนะครับ เพื่อไปแข่งกีฬา นะครับ ก็เลยแวะมาชมสวนของ ที่นี่ครับกำลังสวยงามทีเดียวเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอ้โหกำลังขายเมื่อกี้ลองชิมนะครับ รสชาติหวานดีมากครับ โอเคนะครับ